สวัสดีครับออหลังเกมวันนี้อย่างที่นัดหมายไว้ เราเอาบทสัมภาษณ์หลังเกมมาฝากกันนะครับ เป็นทางชาบี้ อลอนโซ่นะครับเฮดโค้ชของเรอัลมาดริดหลังไปเอาชนะโอเบียโดมาได้ 3-0 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันว่าทางอลอนโซ่เนี่ยเขาคิดเห็นกับเกมนี้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ขอฝากนิดนึง ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอช่องออหลังเกม แล้วก็ ชอบคอถูกใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคอนเทนต์กันต่อไปนะครับ ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคำถามนะครับ คือเปิดคลิปมาไอคลิปสัมภาษณ์เนี่ย เราไม่รู้ชัดๆว่าคำถามแรกเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พูดว่าอะไรนะ แต่ว่าดูจากคำตอบของชาบี้เนี่ยก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นคำถามว่าคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ พอใจแค่ไหนแล้วก็ คิดเห็นยังไงกับฟอร์มของวีนี่ซึ่งวันนี้เนี่ยได้ลงเป็นตัวสำรองนะครับอลองโซ่บอกว่าผมคิดว่าพวกเราเล่นเกมนี้ได้ดีมากนะ เรารักษาจังหวะการเล่นของเราได้ดีไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราได้บอลหรือว่าตอนที่เราไม่ได้บอลเราครองเกมได้อย่างดี แต่มันก็มีนะจังหวะที่เราต้องเจอกับความยากลำบาก เช่นตอนที่ทางโอเบียโดเนี่ยเขาลงไปตั้งรับลึกๆ ในเกมครึ่งหลังเนี่ยมันต่างออกไปนิดนึง เพราะว่าพวกเราเนี่ยได้ถอยลงมา ลึกมากขึ้น ลงมาล่างมากขึ้น เพราะว่าทางโอเบียโดเนี่ยเขาเริ่มดันสูงมากขึ้น แต่พวกเราเองก็เล่นเกมรับได้อย่างดี แย่งบอลได้ดี โต้กลับได้ดีโดยรวมเนี่ยผมถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ นักเตะทุกคนประคับประคองทัศนคติและก็อารมณ์ได้อย่างดี ส่วนทางวีนี่เนี่ยเขาลงไปตอนครึ่งหลังแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีมาก เขามีส่วนสำคัญทำให้เราได้ประตู 2 ประตูหลังมา ผมดีใจกับเขา แล้วก็ต้องย้ำกันอีกทีว่า ผมเนี่ยต้องการความช่วยเหลือต้องการแรงจากนักเตะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง เพราะว่าทีมของเรายังต้องลงแข่งขันกันอีกหลายเกมอีกหลายโปรแกรมนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับคาวาคาวนะครับ พอดีว่า list ของรายชื่อนักเตะทีมชาติสเปนเนี่ยเขาออกมาแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อคาวาคาวนะครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าวเลยถามอลองโซ่ว่า สำหรับอลองโซ่เนี่ยคิดว่าอยากให้คาวาคาวไปเล่นทีมชาติ หรือว่าอยากให้คาวาคาวเนี่ยอยู่กับทีมช่วง international break ใช่ไหมครับอลองโซ่บอกว่าผมคิดว่าดานี่เนี่ยส่วนตัวเองเนี่ยเขาคงอยากกลับไปเล่นที่ทีมชาติแหละ กลับไปเล่นทีมชาติกับเพื่อน เพราะว่าเจ็บมาก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่มันก็เป็นการตัดสินใจของโค้ชทีมชาตินะ ผมรู้แค่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมีความสุขมากที่ได้เห็นดานี่เขากลับคืนฟอร์มของตัวเองขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเจ็บไปนานแล้วก็วันนี้เนี่ยเขาก็ลงเล่น 85 นาที แล้วก็เล่นได้อย่างดีมาก แต่ผมคิดว่าเขาก็ยังต้องใช้เวลาการฟื้นฟูอีกนะ แต่สำหรับฟอร์มที่ผมเห็นวันนี้ผมคิดว่าดานี่เขากลับมาเล่นในสไตล์ของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆและเล่นด้วยความมั่นคงรวมถึงการโชว์ความเป็นผู้นำแล้วก็การถ่ายทอดพลังงานไปให้เพื่อนร่วมทีมด้วย นะครับ ผู้สื่อข่าวคนต่อไปนะครับบอกว่าพวกเราเนี่ยคิดว่าเราเริ่มเห็นวิธีการเราเริ่มเห็นสไตล์ของคุณแล้วนะอลองโซอย่างวันนี้คุณเลือกเอาวินิซิอุสจูเนียร์เป็นตัวสำรองเนี่ยนี่มันกำลังส่งสัญญาณใช่ไหมว่าฤดูกาลนี้คุณจะใช้วิธีการ rotation นักเตะ 3-4 คนต่อเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมอลองโซนะครับอันนี้คือ part แรกของคำถาม part ที่2และนี่ก็คือรูปเกมที่คุณชอบใช่ไหมการทำเกมแบบนี้การดันไลน์สูงคุณเอาเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเนี่ยลอยขึ้นไปเหนือเส้นครึ่งสนามซะอีกอันนี้คือสไตล์ที่คุณชอบใช่ไหมอลองโซ นะครับอลองโซบอกว่าการ rotation เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราต้องการในแต่ละเกมผมเนี่ยไม่ได้มีแผนชัดเจนว่าจะต้องใช้11ตัวจริงแบบไหนไปนานแค่ไหนผมไม่ได้มีแผนแบบนั้นผมจะตัดสินใจไปทีละอาทิตย์ทีละอาทิตย์เพราะว่าเรามี ฤดูกาลที่ยาวไกลการรักษาสมดุลของสภาพกำลังนักเตะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในเกมวันนี้เนี่ยมันก็สะท้อนว่า ทีมของพวกเราเนี่ยอยู่ในช่วงการเติบโตคุณก็จะเห็นว่าเราเติบโตขึ้นแล้วจากเกมกับโอซาซูน่าและหลังจากนี้เราก็จะกลับบ้านไปทำการบ้านเพื่อรับมือกับมายอร์กาในเกมหน้านะครับอลองโซพูดเท่านี้นะครับเพราะงั้นไอ้เรื่องสไตล์การเล่นแบบดันไลน์สูงอะไรแบบเนี้ยอลองโซไม่ได้พูดถึงนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันไม่สังเกตแล้วแหละตอนดูในเกมแต่ว่าในไลฟ์หลังเกมไม่ได้พูดว่าอลองโซดันนักเตะขึ้นสูงมากเลยนะดูไอเนี้ยจะดูเห็นชัด ดู กาเรลาสอะ กาเรลาสดันขึ้นมาสูงแบบเหมือนที่แฮนซี่ฟลิกดันเบลเด้ขึ้นมาสูงอะนะครับดู ดีนเฮาเซนอะดันมาสูงเหมือนกับดันคูบาซี่ขึ้นมาสูงเลยนะครับ ต้องรอดูว่าอลองโซจะใช้สไตล์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า นะฮะต่อไปผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับวีนี่นะครับการให้วีนี่เป็นตัวสำรองในวันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับใครหลายๆคนเลยนะลองโซ่การทำแบบนี้เป็นการแสดงให้เห็นใช่ไหมว่าไม่มีนักเตะคนไหนที่ถูกเปลี่ยนไม่ได้หรือนี่เป็นการมอบโอกาสให้โรดริโก้ได้ลงเล่นมากกว่า นะครับลองโซ่บอกว่าผมเนี่ยมีนักเตะดีๆเนี่ยมากกว่า20คนด้วยซ้ำและหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือการเค้นความสามารถที่ดีที่สุดออกมาจากพวกเขาการสร้างทีมที่ดีที่สุดจากผู้เล่นที่ผมมีเพราะงั้นเนี่ยบางครั้งนักเตะบางคนอาจจะลงสนามก่อนบางครั้งบางคนอาจจะลงสนามหลัง สำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญสำคัญอยู่ตรงที่ว่าทุกคนมีส่วนช่วย ทีมทั้งนั้นและขอแค่ให้พวกเขาพร้อมเล่นเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผู้สื่อข่าว เท้าปรัชญามาว่า ดิเซียนเต้เดบอสเก้นะครับโค้ชทีมชาติสเปน คนเก่าแล้วก็เป็นอดีตบอสของชาบีอลองโซใช่ไหมนะครับก็บอกว่าดิเซนเต้เดบอสเก้เนี่ยเคยพูดว่าเราไม่สามารถปฏิบัติกับนักเตะเหมือนกันทุกคนได้ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดเห็นกับคำพูดนี้ยังไงอลองโซ่แล้วก็ อย่างวันเนี้ยคุณเลือกใช้วีนี่เป็นตัวสำรองเนี่ยมันเป็นเรื่องแท็กติกใช่ไหม คือผมไม่รู้ว่ามันจะแถมเรื่องแบบคำพูดของเดบอสเก้ขึ้นมาทำไมนะทั้งที่แบบว่าใจความคืออยากจะถามว่าคุณเอาวีนี่เป็นสำรองเอาโรดิโก้ไปเป็นตัวจริงเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจจากแง่มุมของแท็กติกใช่ไหมหรือเป็นเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนกับคำถามที่พี่นักข่าวคนก่อนหน้านี้เขาถามมาแหละ นะครับอ่ะเอาเป็นว่าอลองโซ่ตอบว่า ผมเห็นด้วยนักเตะแต่ละคนเนี่ยเขาไม่เหมือนกันแต่ว่าในฐานะโค้ชเนี่ยเราคาดหวังจากพวกเขาเหมือนกันทั้งหมดก็คือคาดหวังให้เขาเล่นให้เต็มที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณต้องเข้าใจนะในโลกฟุตบอลเนี่ยการตัดสินใจของโค้ชเนี่ยคือการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สูงสุดของทีม นะครับอ่ะอลองโซ่ก็ตอบแค่นี้ นะครับอ่ะคราวนี้ หมดเรื่องเอ็มบัปเป้นะครับหมดเรื่องวีนี่ไปเรื่องเอ็มบัปเป้ต่อนะครับ ผู้สื่อข่าวบอกว่าเอ็มบัปเป้ทำประตูได้อีกแล้วคุณเห็นความแตกต่างอะไรจากตัวเขาบ้างไหม ยกตัวอย่างเช่นเอ็มบัปเป้จากเดือนที่แล้วกับเอ็มบัปเป้ในวันนี้เนี่ยต่างกันบ้างไหมในสายตาของคุณอลองโซ่ นะครับอลองโซ่บอกว่าที่ผมรู้แน่ๆเนี่ยคือเอ็มบัปเป้เนี่ยน้ำหนักเขาขึ้นมา4กิโลนะเพราะว่าตอนขับ World Cup เนี่ยเขาผอมกว่านี้ นะครับอลองโซ่บอกว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเอ็มบัปเป้เขาเล่นได้ดีเล่นได้คมมาก ทุกคนเห็นว่าเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแล้วก็เขาก็ส่งพลังงานเหล่านั้นเนี่ยให้เพื่อนๆด้วยผมชอบมากเวลาเห็นเอ็มบัปเป้เขาลงมาวิ่งไล่บอล เวลาเขาโยกตำแหน่งตัวเองเพื่อที่จะช่วยให้เพื่อนเล่นเกมรับได้ดีขึ้นส่วนเรื่องเกมรุกเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเอ็มบัปเป้เขาจะทำประตูได้ในที่สุดโดยเฉพาะเวลาที่เราเล่นรักษาระยะห่างระหว่างกันแบบไม่ห่างกันจนเกินไปเนี่ยมันทำให้บอลถ่ายเทกันง่ายขึ้นวันนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้เขาก็ทำได้ดีมาก นะครับคำถามต่อไปเกี่ยวกับทางโรดิโก้นะครับ ก็ถามว่าโรดิโก้วันนี้ลงเล่นเป็นยังไงบ้าง นะครับอลองโซ่บอกว่า ผมว่าเขาเล่นได้ดีนะในช่วงแรกๆของครึ่งแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เขาประสานงานเข้ากันกับการเรรัสได้ดีมากโรดิโก้มีจังหวะได้ดวล 1-1 กับทางกองหลังของโอเบียโดเนี่ยครั้ง2ครั้งได้ลองยิงบ้างในครั้ง2ครั้งหลายครั้งเนี่ยโอเบียโดเขาตั้งรับกันลึกมันก็เลยยากที่โรดิโก้จะเจาะเข้าไปได้แต่ผมก็พอใจกับสิ่งที่ผมเห็นจากโรดิโก้นะและอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าผมต้องการแรงจากนักเตะทุกคนและโรดิโก้ก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับ ต่อไปนะครับผู้สื่อข่าวถามว่า อยากจะให้พูดถึงฟังโก้มัสซันซูโน่หน่อยเด็กคนนี้เนี่ยอายุครบ18ปีไปเมื่อ10วันเท่านั้นเอง10วันก่อนเท่านั้นเองอลองโซ่คุณชอบอะไรในตัวเด็กคนนี้บ้าง หรือว่ามีอะไรในตัวเด็กคนนี้ที่ทำให้คุณแบบแปลกใจเซอร์ไพรส์บ้าง นะครับแล้วเขาก็แถมคำถามมาอีกอันนึงนะครับว่าแล้วก็อยากถามเป็นการส่วนตัวว่าคุณตอนจบเกมเนี่ยคุณรู้สึกอยากจะเข้าไปขอเสื้อซานติกาซอล่าหลังเกมไหม นะครับอลองโซ่พูดเรื่องฟังโก้นะครับว่าฟังโก้เนี่ยเล่นได้ดีมากในเวลาแค่นิดเดียวเนี่ยพวกเราเริ่มเห็นแล้วว่าฟังโก้เนี่ยเขาสามารถเล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทีมได้ดีทั้งในแล้วก็นอกสนามเลยผมเชื่อว่าเขาจะช่วยเรอัลมาดริดได้เยอะทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวเพราะว่าเขายังเป็นเด็ก เขามีพลังงานสูงมากแล้วก็มีเท้าซ้ายที่มหัศจรรย์มากๆจากนี้ไปเขาก็จะพัฒนาไปอีกเรื่อยๆส่วนเรื่องซันติเนี่ยผมก็เข้าไปกอดเขาแล้วก็พูดคุยกันนิดหน่อยแต่ไม่ได้ขอเสื้อนะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าคงมีคนมากมายอยากได้เสื้อของเขาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปแย่ง นะครับ อ่ะคำถามต่อไป ผู้สื่อข่าวบอกว่าเท้าความถึงฤดูกาลที่แล้วว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสิ่งที่น่าจะทำให้ตัวโค้ชปวดหัวเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกมรับแต่มาตอนนี้ดูเหมือนว่าจุดน่าปวดหัวเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องอื่นแล้วใช่ไหมอลองโซ่เพราะว่าตอนนี้คุณมีนักเตะดีๆเยอะมากคุณจะบริหารเรื่องนี้ยังไงพวกเขาทำผลงานก็ได้ดีทั้งนั้นอ่ะอย่างวันนี้รูดิเกอร์ก็กลับมาเป็นตัวจริงแล้วคุณคิดยังไงกับ ผลงานของเขาวันนี้บ้างนะครับอลองโซ่บอกว่าอันแรกเลยผมจะไม่เรียกเรื่องนี้ว่าเรื่องน่าปวดหัวนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องการบริหารจัดการนักเตะเนี่ยมันเป็นเรื่องความรับผิดชอบของผมในฐานะโค้ชอยู่แล้วการตัดสินใจการเลือกผู้เล่นและอย่างที่ผมบอกอะไรผมพยายามที่จะเลือกผู้เล่นเพื่อประโยชน์สูงสุดของทีมส่วนเรื่องของรูดิเกอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่พึ่งพาได้มากๆเขาเล่นฟุตบอลด้วยความมั่นคงแล้วก็เป็นนักสู้ด้วย มันเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีนักเตะที่พร้อมลงเล่นจำนวนมากขนาดนี้มิลิเตาเนี่ยเขาเล่นไป90นาทีในนัดก่อนนี่คือการเล่นเต็มเกมหลังจากที่เขากลับมาจากอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยทางพวกเราเองก็ต้องดูแลเขาด้วยส่วนรูดิเกอร์ที่ได้รับลงตัวจริงวันนี้ก็ ทำได้ดีแล้วเขาก็เป็นนักเตะที่พึ่งพาได้มาเสมอ นะครับ สุดท้ายนะครับผู้สื่อข่าวถามว่าคุณพูดคุยกับซานติกาซอล่าว่ายังไงบ้างหลังเกม นะครับอลองโซ่ก็บอกว่า สิ่งที่ผมพูดคุยกับซานติเนี่ยจะไม่ขอเปิดเผยแล้วกันจะขอเก็บไว้แค่ระหว่างเราสองคนนะครับอลองโซ่บอกว่าผมก็ตื้นตันใจนะที่ เห็นซานติวันนี้ เราจะได้เห็นฟุตบอลของซานติอีกครั้งในสนามของโอเบียโดซึ่งสนามของโอเบียโดเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากเลยมันมีบรรยากาศที่ดีมากๆผู้เล่นของผมก่อนที่จะเดินลงสนามเนี่ยเขาก็บอกกันโอ้โหที่นี่นี่บรรยากาศดีไปเลยนะครับผมดีใจมากที่ได้เจอซันติผมไม่ได้เจอซันติมานานแล้ววันนี้ได้เจอกันกอดกันก็เลยตื้นตันใจนิดหน่อยนะครับโอเคนี่ก็คือทั้งหมดของคำให้การของชาบี้อลองโซ่หลังเกมที่เรอัลมาดริดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะโอเบียโดไปได้3-0นะครับก็คิดเห็นยังไงกับความคิดของอลองโซ่หลังเกมก็คอมเมนต์กันมาบอกได้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย